พระวจนะของพระเจ้าวันนี้ โยเอลบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึง ข้อที่สิบสองนะครับ ในสมัยที่ผู้เผยพระวจนะโยเอลก็อาศัยอยู่นั้น ก็ กษัตริย์ในอิสราเอล นับถือรูปเคารพ แล้วก็คนอิสราเอล เสื่อมทรามมา แล้ว ดังนั้นก็ประเทศ อิสราเอลนะครับ ก็เป็น มีแต่ความวุ่นวาย แล้วแล้วก็อิงกันนั้นนะครับก็ตั๊กแตน นะครับ ก็ เป็น โจมตี นะครับก็ในชีวิตของคนอิสราเอล ทำให้ คนอิสราเอลได้รับความทุกข์ทรมาน มากมายนะครับ ในตอนนั้น ผู้วินิจฉัยโยเอล ก็ได้รับการเปิดเผยจาก พระเจ้าแล้ว แล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็ เกิดขึ้นก็เพราะ เป็นความบาปของคนอิสราเอลดังนั้น ก็โยเอลก็ ขอร้องให้ เป็นชนชาติอิสราเอล กลับใจใหม่ ต่อหน้าพระเจ้านะครับ ข้อที่สองนะครับท่านผู้ใหญ่ ทั้งหลายจงฟังเรื่องนี้ ทุกคนที่อาศัยในแผ่นดินจงเงี่ยหูฟังครับ จงฟังเรื่องนี้ ทุกคนที่อาศัยในแผ่นดินจงเงี่ยหูฟังสิ่งเหล่านี้เคยเกิดขึ้นในสมัยของพวกท่านหรือเกิดขึ้นในสมัยบรรพบุรุษของท่านหรือ ก่อนหน้านี้ ก็ก็สิ่งเหล่านี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นภัยพิบัติ ตั๊กแตนนะครับ ก็ ไม่ค่อยเกิดขึ้นใน ชนชาติอิสราเอลนะครับ ดังนั้นก็ขออย่าถือกันว่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ใช่บังเอิญนะครับ เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้เกิดขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้ชนพระเจ้าแม้ว่าพระเจ้าทรงตรัสกับชนชาติอิสราเอล ผ่านผู้เผยพระวจนะ ผ่านพระวจนะของพระเจ้าแต่ตอนนั้นชนชาติอิสราเอลไม่ยอมฟัง คำตรัส ดังนั้นพระเจ้าทรงทำให้ชนชาติอิสราเอลเผชิญกับ เป็น สถานการณ์ที่มีแต่ความยากลำบากนะครับดังนั้น จงฟังเรื่องนี้จงเงี่ยหูฟังนะครับ เมื่อเรา เงี่ยหูฟังพระวจนะของพระเจ้า ทุกๆวันนะครับก็เราสามารถมีความ ความมั่นคง ความมั่นคงใน พระเจ้าด้วยนะครับ และข้อที่สามจงบอกลูกๆของพวกท่านให้รับรู้และให้ลูกๆบอกหลานและให้หลานนั้นบอกกับคนอีกชั่วอายุหนึ่งนะครับบอกว่ายังไง บอกกับทุกๆคน แล้วก็บอกกับคนอีกชั่วอายุหนึ่งนะครับ ก็อีกไม่นานก็ชนชาติอิสราเอลก็ลืมนะครับสิ่งที่พระเจ้าทรงทำ ทรงทำ กับ คนอิสราเอลนะครับดังนั้น โยเอลบอกว่ายังไงก็บอกกับคนอีกชั่วอายุหนึ่งบอกพวกท่านรับรู้ครับ บอกกับลูกๆบอกกับหลานๆนะครับ ให้แล้วก็พวกเขาก็บอกกับลูกของเขาด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่สิ่งที่เหลือจากตั๊กแตน ไว้เดินกินแล้วตั๊กแตนไว้บินก็เป็นเสียสิ่งที่เหลือจากตั๊กแตนไว้บินกินแล้วแล้วก็ตั๊กแตนไว้อ๋อเป็นนักศาสนานะครับเป็นข้อที่สี่ก็มีความหมายอะไรก็ อ๋อมีหลายอย่างนะครับแต่ สิ่งที่ อ๋อเป็นชัดเจนคือว่าตอนนี้ตั๊กแตนมีภัยพิบัติตั๊กแตนเกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นอ๋อเป็นสิ่งที่เป็นชนชาติอิสราเอลเก็บไว้นั้นก็ตัดขาดไปแล้ว ครับ ก็ เป็นถูกตัดขาดไปแล้วดังนั้น ชนชาติอิสราเอล ก็เป็นพัชกับ ก็วิกฤต นะครับมากนะครับ และข้อที่ห้าพวกขี้เมาเอ่ยจงตื่นขึ้นและร้องไห้ พวกขี้เมาขี้เมาเป็นใครเป็นคนที่ สัญลักษณ์ถึง คนที่มัวแต่กิน แต่ไม่รู้ว่า ตอนนี้เป็นอย่างไร ตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับ ก็เป็นขี้เมาก็ตอนนี้เป็นมีแต่ความชื่นชมยินดีสิ่งที่เป็นร่าเริง เท่านั้น เขาก็เป็นมีแต่ความชื่นชมยินดีแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เวลานี้เป็นเวลาที่ต้องการร้องไห้ ดังนั้นจงตื่นขึ้นและร้องไห้นะครับ ในตอนนั้นก็ผู้วีเอ่อ ผู้เผยพระวจนะนะครับก็ที่เท็จ ครับก็บอกว่าชนชาติอิสราเอลเป็นชนชาติของพระเจ้าดังนั้น เป็นเรื่องที่ได้รับพระพรจากพระเจ้าก็เป็นเรื่องที่พอสมควร บอกอย่างนั้นนะครับ แต่ผู้เผยพระวจนะโยเอลได้รับการเปิดเผยจากพระเจ้าแล้ว ก็เป็นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชนชาติอิสราเอลแล้วก็ไม่ใช่บางงอ ดังนั้นพอเขาตื่นขึ้นร้องไห้นะครับ ขอเล่าทุกคนจงคร่ำครวญเนื่องด้วยเหล้าองุ่นหวานเพราะมันจะถูกตัดขาดจากปากของพวกเจ้าแล้ว องุ่นคืออะไรเป็นตอนนี้ตั๊กแตนกิน องุ่นแล้ว ดังนั้นไม่สามารถทำเหล้าองุ่นได้เหล้าองุ่นก็มีความหมายอะไรเหล้าองุ่นก็เป็น เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้ แล้วแล้วก็เหล้าองุ่นก็เป็นที่เป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความชื่นชมยินดี แต่สิ่งที่ทำให้เราความชื่นชมยินดีก็เป็นนะคะ ถูกตัดขาดจากปากของเราแล้ว เพราะว่าพระเจ้า ไม่ทรง อวยพร ดังนั้น ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความชื่นชมยินดีก็หายไปแล้ว แล้วเพราะว่าประชาชาติดึงขึ้นมาสู่กับแผ่นดินของข้าพเจ้านะครับประชาชาติดึงขึ้นมาสู่กับก็เป็นเอ่อเป็นทหารตั๊กแตนเปรียบเทียบกับนะครับประชาชาติดึงขึ้นมาสู่กับแผ่นดินของชาติอิสราเอลนะครับ มันมีกำลังมากและมีจำนวนนับไม่ถ้วน ข้อที่เจ็ดนะครับมันทำลายเถาองุ่นของข้าพเจ้าและปอกเปลือกต้นมะเดื่อของข้าพเจ้ามันลอกเปลือกออกและโยนทิ้ง ทิ้ง ก้านกูก็ดูเขา โพลนนะครับ แล้วก็จงโอดครวญเหมือนหญิงพรหมจารีที่คาด ผ้ากระสอบไว้ทุกให้แก่เจ้าบ่าวกับเธอที่ได้เมื่อวัยสาวบอกว่าอะไร ก็จงใครครวญ จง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 เอ่อจงอดครวญเหมือนหญิงพรหมจารีเพราะอะไรครับหญิงพรหมจารีก็เป็นตอนนั้นในตอนนั้นก็หญิงพรหมจารีที่คาดผ้ากระสอบไว้ ทุกนะคะเอ่อตอนนั้นก็ไปจะแต่งงานแต่งงานกับ ใครนะเป็นบ่าวเจ้าบ่าว แต่เจ้าบ่าวก็เสียชีวิตแล้ว บอกว่าอย่างไร ขอร้องไห้ แล้วก็ ข้อที่เจ็ดนั้นก็ มันทำลายเถาองุ่นของข้าพเจ้าดังนั้นก็ร้องไห้ ใช่ไหมครับแต่เถาองุ่นก็เมื่อกี้บอกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความชื่นชมยินดีใช่ไหม แต่เถาองุ่นนะครับ ถูกตัดขาดไปแล้วแล้วก็ข้อที่เก้านะครับทำบูชาและเครื่องดื่มบูชาถูกเอาไป ไม่สามารถ ถวายเครื่องทานบูชาเครื่องดื่มบูชาได้นะครับ ในตอนนั้นพระวิหาร ของพระเจ้านั้น เอ่อเป็นเมื่อต้องการที่จะถวายเครื่องบูชานะครับก็ต้องการเอ่อต้องการ ลูกแกะหรือต้องการสัตว์ก็ด้วยแต่ต้องการเป็นเหล้าองุ่นด้วยนะครับ ตอนนั้นเมื่อต้องการที่จะถวายเครื่องบูชาก็ต้องการเหล้าองุ่นครับ แต่ตอนนี้เหล้าองุ่นก็มีไหมไม่มีเพราะว่าพระเจ้าทรงทำให้ตั๊กแตนนะครับก็โจมตี แล้วทำให้ชนชาติอิสราเอลนะครับไม่สามารถกดอะไรได้อย่างนั้นนะครับดังนั้นไม่สามารถถวายเครื่องบูชาได้ จากพระนิเวศของพระยาเวห์ ครับปุโรหิตก็โศกเศร้าปุโรหิตก็โศกเศร้าเพราะอะไรนะครับไม่สามารถถวายเครื่องบูชาได้ แล้วก็ ร้างเปล่า พื้นดินก็เศร้าโศกเพราะข้าวถูกทำลายเหล้าองุ่นไม่ก็ไม่มีน้ำมันก็ขาดมือไปนะครับ ชาวนาทั้งหลายเอ่ยจงระทดหดหู่ ผู้แต่งเถาองุ่นเอ่ยจงคร่ำครวญเนื่องด้วยข้าวสาลีและข้าวบาเล เพราะผลผลิตจากนาก็ถูกทำลายเถาองุ่นก็เหี่ยวแห้งเหี่ยวแห้งคืออะไร ตอนนี้พระเจ้าทรงทำให้ชนชาติอิสราเอล ครับ ไม่สามารถ ถวายเครื่องบูชาได้นี่คือความหมาย พระเจ้าก็ไม่รับ การถวายเครื่องบูชาของชนชาติอิสราเอลด้วย เพราะอะไรครับชนชาติอิสราเอล ถวายเครื่องบูชา ด้วยทัศที่ผิดนะครับด้วยตามใจตัวเองครับ มีรูปแบบ แต่ไม่มีจิตใจที่รักพระเจ้า ถ้าเรานมัสการทุกอาทิตย์ มีแต่รูปแบบ ไม่มีจิตใจที่รักพระเจ้า เข้ามาโบสถ์ทุกวันอาทิตย์แต่ไม่มีความไม่มีการเชื่อฟัง น้ำพระทัยของพระเจ้านั้น ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าไม่รับนมัสการของเรา ถ้าองุ่นก็เหี่ยวแห้ง ต้นมะเดื่อก็เฉาไป ทั้งต้น ทับทิมและ ต้นอินทผลัมกับต้นแอปเปิลด้วย ต้นไม้ทั้งหมดในนาก็เหี่ยวแห้งไป ทั้งนั้นชนชาติอิสราเอลมองเห็นเป็นสภาพแวดล้อมที่ตัวเองเผชิญการก็เป็นอย่างไรมีความรู้สึกยังไง มีความรู้สึกก็โอ้โศกเศร้าใช่ไหม ตอนนั้นต้องการทำไมเป็นอธิษฐานด้วยร้องไห้ ในแต่ตอนนั้นผู้เผยพระวจนะเท็จนะครับบอกว่าชนชาติอิสราเอลเป็นคนที่ได้รับพระพรจากพระเจ้า อย่างนี้ ไม่มีการกลับใจใหม่ นะครับ แต่โยเอลผู้เผยพระวจนะโยเอลนะครับถ้า ชนชาติอิสราเอลไม่มีการสัตย์ซื่อต่อหน้าพระเจ้าถ้าอย่างนั้นไม่สามารถพ้นจาก การพิพากษาจากพระเจ้าตักเตือนอย่างนี้นะครับ ถ้าอย่างนั้น อ๋อเป็นชีวิตของเราเป็นอย่างไรนะครับ ช่วงนี้ เป็น เป็นเรื่องโควิดทำให้ คนที่อยู่ในโลกนี้ได้รับความทุกข์ทรมานมากมายนะครับ ก็โควิดก็ทำให้ เรา ต้องการมองเห็นว่า ชีวิตของมนุษย์ในโลกนี้เป็นอย่างไร ตอนนี้ดีไหม แล้วก็ เป็น ในในรอบข้าง นะครับคริสตจักรไทยคริสตจักรเกาหลีด้วยนะครับ ก็เป็นคริสเตียนก็ดำเนินชีวิตติดตามน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือเปล่า เมื่อผมก็เห็นคริสตจักรเกาหลีนะครับ แต่ก่อนนะครับ ในคริสตจักรทุกที่ ก็มีการกลับใจใหม่ เรื่อยๆไป แล้วก็คนที่รับเชื่อพระเยซูคริสต์เกิดขึ้นเรื่อยอยู่ด้วย แต่ช่วงนี้นะครับหนุ่มสาวๆก็เป็นเป็นอนุชนเยาวชนก็ออกมาจากโบสถ์นะครับ ดังนั้นก็ในคริสตจักรเกาหลีนะครับมีคนที่อายุเยอะ ครับก็มากแต่เป็นคนที่อายุน้อยก็ตอนนี้หายไปอยู่นะครับ ถ้าอย่างนั้น ผมก็มองเห็นสถานการณ์ ก็แบบนี้นะครับก็ไม่ต้องการกล่าวโทษ ครับก็ผู้รับใช้นะครับก็ต้องการร้องไห้ อธิษฐานนะครับต้องการอธิษฐานด้วยร้องไห้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ก็อ่านโยเอลบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงสิบสองแล้ว ขอให้ทุกคนนะครับก็มองเห็นตัวเองมองเห็นคริสตจักรไทยด้วยครับ ก็ ขอให้ทุกคนอธิษฐานต่อหน้าพระเจ้ากลับใจใหม่ด้วยนะครับอธิษฐานด้วยกันนะครับข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณที่ทรงประทานพระวจนะของพระเจ้าวันนี้ขอให้เราเอ่อเป็นมองเห็นจิตวิญญาณของเราแล้วแล้วก็สามารถก็มีการกลับใจใหม่ต่อหน้าพระเจ้าทุกๆวันด้วยอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน